มันถ้าผีไม่เห็นในสายตามันก็โอเคอุ๊ย เดี๋ยวซื้อ smudge stick รัวเลย
แต่ห้องหลบมันก็น้อยนะ
ใช่ค่ะมันต้องหลบไอ้ ข้าง
รวมกัน
ในโรงรถน่าจะมีที่แอบประมาณ3 ที
ๆน่าจะครบแล้ว
ที่แอบเมื่อกี้ก็เกือบรอดแล้วถ้าไม่ยืนแล้วก็นั่งให้มันเห็น
อ๋อ เรียบร้อยนะคะ
เทอร์โมมิเตอร์
มันไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
นี่ เอาไป2 อัน Let's go ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
จบตานี้ผมเป็นทำกับข้าวใส่บาตร
โอเคครับ อนุโมพุนธนาเอ้ยอนุโมทนาบุญด้วยครับ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
เจอกันใหม่ครับ
smudge stick 2 อัน
EMF ใช้ธูปดีนะแอดธูปมา เต็มอัตราเลย ใช้ธูป2 mission เลย
ผมเอา thermo กับ EMF ไป
ใช้ธูปไว้เคลียร์กับใช้ธูปไว้หนี ด่านตายคู่อะ
ตายหมดเกือบหมดคันรถแล้ว
หน้าห้องน้ำเนี่ย
อาศาสตร์
3 องศา
ค่ะอีกใน
Show yourself เดี๋ยวเราไปดูกระดานก่อน
มันโยนของ
เนี่ยหน้าห้องน้ำเนี่ย
เสียงเท้าปะ ขอฝากของไว้ก่อน
ไม่เปิดก๊อกน้ำ
เราเจอกระดานอยู่ข้างล่าง
เอามาเลยค่ะ
Where is your favorite room? กระดานบอกว่าผีอยู่ kitchen นะทุกคน
อยู่ไหนนะครับ
โอเค kitchen ห้องครัว
ห้องครัวครับ
เนี่ยผมก็ว่าอยู่
เสียงเท้าเสียงเท้า
ผมตรวจ thermo เนี่ย เฮ้ย1 องศา ลงอีก
1 องศาเป็น freezing ค่ะ
1 องศานะครับ
Give us a sign.
ใช่ค่ะ
1.7 อ่ะ
ให้เป็น freezing เลย
ติดลบละ ติดลบละติดลบละ
Show yourself.
อันแรก freezing นะคะ
You want to talk? ครับผม
ไม่มีใครเอากระดานขึ้นมาไหม
เรามือไม่ว่างมาก
ยังไม่เอาขึ้นมาใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเอาขึ้นมาฟัง
ยังครับ วางอยู่บนถังขยะ
ตอนนี้ผมอัดวิดีโอไว้ผมจะไม่ตาย
<laughs> ผมว่ามันจะขัดต่อศรัทธานะให้ตายเนี่ย
ผมไปเอากล้องก่อน
กระดูกได้แล้ว
เล่นเยอะมากเลยอะ เล่นทุกบานเลยนะหน้าห้องน้ำก็เล่นตรงนี้ก็เล่น
Demon ยูเรสองอย่าง อาจจะเป็น Demon ก็ได้นะ
งั้น Spirit Box ขอถามหน่อย Where are you? Are you here? Where are you?
โอ้ย
Here.
โอ้ย เรามี robot อยู่ในทีม
มันเปิดประตูเยอะมากเลยแต่ไปถ่ายไม่ทันเลย
มี ghost orb นะคะ
อ้าว
โอเค ครบละเราไปดู quest ย่อยดีกว่า
ทูบไงเออทูบ
ขอถึงจะบ้านเขียนกันนะอ๋อไปเคลียร์ก่อนเอามาเคลียร์กันค่ะ
Ghost Orb แล้วก็อะไรอีกครับ fingerprint ใช่ไหมครับ
กดรับแล้วก็ Ghost Writing ค่ะ
Ghost Orb หนาวแล้วก็เขียนหนังสือ
อ๋อ
เร็ว เอาทูบมาเคลียร์ก่อน
มี ghost orb นะ
ครับ
ขอทูบมาเคลียร์ล้างห้องเลยล้างห้องก่อน
แล้วก็ Ghost Writing ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภารกิจคือโยนธูปใส่แล้วก็
ถ่ายรูปผีเลย
หาให้ EMF ดัง
อ๋อเออก็ได้ค่ะต้องยืนถือ
นี่แหละช็อตมันโยนธูปนะ โยนธูปใส่ต้องโยนตอนที่มันหันเราใช่ไหมครับ
ต้องให้ผีเล็งเราก่อน
ต่างละชั่นเหลือปลาทูบอย่างเดียว
คือเอาขอเดี๋ยวปาเดี๋ยวทำให้อันเนี้ย
เดี๋ยวผมโยนให้
กดวางไหมคะโอเค จุดไฟอยู่มันไหม้
ไฟแช็กไม่เอาครับ
หยิบยาก
หาไฟแช็กเจอไหม
เจอแต่หยิบยาก
ถือ EMF กันแล้วกัน พร้อมยังครับ
พร้อมเลยครับ
โชว์ผีไงครับ
ไม่หวั่นแม้วันมามาก
Come on, show yourself.
เราถือกล้อง
มันต้องให้เลือกผีเป็นเป้าหมาย เฮ้ยถ่ายประตูถ่ายประตู
อ้าวเฮ้ย
ไปมัน ผม อุตส่าห์เข้าไปแอบในห้องแล้ว ทำไมมันตามผม
ตายอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ผมมาสิทำไมมันตามผม
ตายอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ใช่ใช่ผมตายในห้องน้ำ
ผ่านหมดแล้วนี่
ถ่ายอะไรใครมีกล้องบ้าง เราจะฟาร์มกระดาน เราอยู่นี่นะคะ
แล้วกระดานจ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
เรามีวิธี ทำให้รวยค่ะทำให้รวยค่ะ
เฮ้ย เราจะไปดูด้วย
ไหนไหน
เรามีวิธีทำให้รวย อยู่ข้างนอกนะคะ
อ่ะ
เราต้องเข้าไปไหม
ไม่ต้องเข้าค่ะเดี๋ยวเราอยู่คนเดียวเรามีวิธีหลบ
ผมเป็นวิญญาณละ
มีวิธีฟาร์มตัง
ผมตามไม่ได้ผมเป็นวิญญาณละ
How old are you? อย่าดูนะสามดาวสามดาวเต็มเลย
เฮ้ย ทำไมติดอันเนี้ย ได้ 10 บาท
When did you die? When did you die? How old are you?
ชี้ทางรวยให้เราแล้ว
เฮ้ยติดอีกแล้วอ่ะ
สรุปแล้ว ผมไม่รวยคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ตาย
เดี๋ยวเราถ่าย How old are you? How old are you?
เฮ้ยมันจับประตู
เฮ้ยอย่าเดินผ่านเพราะว่ามันสีดำหายสีดำจะหายอย่าเดินผ่าน How old are you?
อะไรจะหายนะ
คือมันจะไม่ตอบเรา มันจะเป็นดำอย่างเงี้ย มันจะเป็นดำอย่างเงี้ย อย่าเดินผ่าน
อ๋ออ๋อ
กับอย่าคลิกกระดานค่ะ
มองอย่างเดียว
How old are you?
ชิคกี้ รวยวันเนี้ย ไป300แน่
How old are you?
เหมือนถ่ายแค่ไฟฉายก็ได้ตังค์
How old are you? ปะกลับเต็มเฟรมละ เห็นไหมรูปสามดาวหมดเลย
ชี้ทางรวย
แค่กระดานก็รวยแล้ว
ตุ๊กตาได้ไหม
ไปกลับ ตุ๊กตาได้ค่ะแต่ถ่ายได้ครั้งเดียวตุ๊กตาแค่วูดูนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาหมีใหญ่
<laughs> นั่น
ไอส่วนมากจะเห็นในด่านฟ้ากับด่านนี้ค่ะสองด่านนี้
โอเค
แล้ววูดูกับหมีใหญ่มันต่างกันยังไงอะ
เออหมีใหญ่ไม่ได้แต้มแต่ตุ๊กตาวูดูความเชื่อ หลายคนเนาะว่าเป็นตุ๊กตาทำคุณไสย ไอ้ตุ๊กตานั่นแหละใครถือก็อาจจะเป็นเป้าหมายแรกด้วยใครถือไว้ตลอด
ก็ได้บูดูกับตุ๊กตาหมีใหญ่
จริงอ่ะคนถือแรกคนถือคนแรกด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแบบถือไว้นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจับมาถ่ายแป๊บเดียวน่าจะไม่โดนมั้งคะ
คุณใส่
ใช่ค่ะมันเป็นตุ๊กตาแบบคุณใสตุ๊กตาผีสิงอะไรอย่างเงี้ยทำของนะคะ เรากลับกันยัง เพราะว่าจะเห็นได้ชัดว่าด่านฟาร์มอะค่ะมันจะมีสองตัวแล้วเราก็ถ่ายแล้วก็จะได้ interaction ค่ะสามด่าน ไอ้ตุ๊กตาทั่วไปธรรมดาค่ะ มันถ่ายไม่ได้เลย
อ๋อฉันติดฉันอยู่นอกรถ
เข้ามาเข้ามา
ไม่ไม่ใช่ ไปเลย